I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะกับเกม Tokyo 7th Sisters ปั้นเหล่าไอดอลสาวสุดน่ารักกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมน่ารักสดใสเล่นได้เพลิดเพลินครับแล้วก็มีดนตรีเพราะๆให้เลือกเล่นครับสามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองครับผมช่วงนี้ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับผม เริ่มที่กิจกรรมแรกเลยมาโหวตสาวๆไอดอลกันเถอะร่วมกันโหวตไอดอลตัวละครที่ชื่นชอบนะครับ1วันโหวตได้1ครั้งนั่นเองเฉพาะผู้ที่เคยมีประวัติการเติมเงินอย่างน้อย1ครั้งนับถึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้โอเคครับแล้วก็จะมีการประกาศผลในวันที่22นั่นเองครับผมมีเซอร์ไพรส์พิเศษสำหรับตัวละครที่ได้รับการโหวตสูงสุดถ้าเป็นผมนะครับบอกเลยว่าผมจะทำการโหวตให้กับทุกคนเลยนั่นเองครับผม ทำไมโลภมากจังวะโอเคครับกิจกรรมต่อไปถูกใจคนที่ชอบเปิดกาชาปองแน่นอนรับสแตมป์ไอเทมเมื่อเปิดกาชาปองแบบว่า11ครั้งนั่นเองครับผมเปิด11ครั้งรับไปเลย1ดวงและถ้าสแตมป์ครบ4ดวงรับไปเลย G Star Ticket นั่นเองแหมเป็นตั๋วอะไรเอ่ยและนี่ก็คือไอเทมใหม่นะครับเป็นตั๋วแลกการ์ดระดับ G โอ้โหเลือกใบใดก็ได้ <laughs> กิจกรรมต่อไปล่ะเลขเข้ามาเต้าหู้เพื่อสุขภาพ กิจกรรมนี้คืออะไรเอ่ยโอ้เป็นการ scout นะครับเพื่อตามหาบอสแล้วก็ต่อสู้กับบอสครับเพื่อรับแต้มอีเวนต์นั่นเองพอเราสะสมแต้มอีเวนต์ไปเรื่อยๆก็เอาแต้มมารับรางวัลนั่นเองครับผมโอเคครับได้เวลาเริ่มเล่นกันแล้ว เริ่มกิจกรรมแรกกันเลยโอ้โหต่อสู้กับบอสครับผมเล่เข้ามาเต้าหู้เพื่อสุขภาพ scout กันเลยไหนดูสิโอ้โหเหลือเวลาอีก5วัน <laughs> มาครับนี่ที่ไหนเอ่ยสวัสดีครับโอ้โหเป็นฉากที่ค่อนข้างจะสดใส ตามหาอุ๊ยไอดอลคู่แข่งปรากฏตัว <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่านะแต่ว่ารู้สึกว่านี่จะเป็นบอสระดับธรรมดา ไม่มีปัญหาโอเค เอาละเจ้าหญิงหิมะโชสะดือ โอ้ยมาลุยกับไอหญิงผมสั้นเอาละ <laughs> 5คนกระทืบคนเดียว โอเคพร้อมหรือยัง Sister Group สาวน้อยนักกีฬา ตบหน้ามันเลยเอาละ โจมตีได้ชึบนี่ใช้ skill เพิ่ม attack ให้กับกรุ๊ปตัวเอง <laughs> โอเคครับตบเข้าไปเรียบร้อยสาวผมสั้นหน้ายับยุยี่ โอเคครับ ได้แต้มอีเวนต์182แต้ม scout อีกรอบดีไหมเอ่ย โอ้โหเด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักจริงๆเฮ้ยโอ้โหได้การระดับ B ดิฉันชื่อคุโอนจิชิซุกะค่ะขอความกรุณาด้วยนะคะ <laughs> skill ก็คือคุณหนูผู้เลื่อยเปื่อยนั่นเองแหมเลื่อยเปื่อยจริงๆครับผมมาเป็นแฟนผมไหมล่ะ <laughs> เอาละผ่านไปด่านต่อไป แม่ จิ้มเด็กเด็กผมสั้นเฮ้ยอีกแล้วไอคนเดิม โอ้โหสงสัยอยากจะตาย เอาละจัดให้เอาเฮ้ยโอ้โหแต้มหมดงั้นไว้ก่อนละกัน <laughs> โอเคครับเรามาสเกลแบบว่าธรรมดากันดีกว่าครับผมมาตามหาเราไอดอลหน้าใสสวัสดีทุกคนสบายดีไหมฉันอุสุตะเป็นนักเรียนหญิงม.ปลายโอ้ยก็อย่างที่เห็นแหละนะ ทุกวันของฉันคือการแต่งตัวตามแฟชั่นและไปเที่ยวกับเพื่อนหลังเลิกเรียนนี่ก็คือเนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจกันเลยทีเดียว episode ที่ 0006 ตอนที่ 1 บททดสอบของราชสีห์นะครับ ตัวเราก็คือ Ahtee PaPaNG สัญญาว่าจะออกไปทาบทามด้วยกันแท้ๆโคนี่จังนี่ช้าจังเลยลองติดต่อโฮโลคอมดูดีกว่า ตูด ตรูด <laughs> ต้องมาทำเสียงเอฟเฟกต์โทรศัพท์ พวกแกสบายดีไหมเซเว่นไลท์จะเริ่มแล้วนะเงียบเงียบโอ้โหสงสัยจะเพิ่งตื่น เอ๊ะเดี๋ยวก่อนคนที่สั่งพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ไม่สิเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนแฮะ ไอโคนี่นี่มันปลอมตัวมานะครับโอ้โหเริ่มมาก็ ออกมาที่บรรยากาศสดใส จิ้มเข้าไป หน้าแหกไหม <laughs> จิ้มขนาดนี้ โอ้ได้รับไอดอลคนหนึ่ง ยืนยันครับผมสวัสดีมาเอโซโนะลิชูกิเอ้ยลิชูริเองจ้า แม่ถ้าเป็นเรื่องเย็บถักปักร้อยแล้วก็ฉันไม่แพ้ใครหรอกนะ skill อะไรก็ไม่รู้ครับโอ้โหเย็บผ้าครับผมเราจะมาทำการเล่นผ่านเนื้อเรื่องกันอีกสักด่านให้เห็นกันนะครับ ปึ๊บ โอเค ใกล้จะถึงบอสหรือยัง ยังไม่ถึงเลยนะ แถวนี้อุ๊ย item อุ๊ยจิ้มไม่โดนจิ้มไม่โดนเรียบร้อยได้ stamina เพิ่มเติม โอเคสวัสดีเฮ้ยเจอแล้ว โอ้โหหน้าตาจิ้มลิ้ม ตอนที่2ร้องคาราโอเกะคนเดียว2คนโคนี่ซังวันนี้จะออกไปทาบทามตั้งแต่ตอนนี้สินะโอ้โอพูดอะไรนะคุณผู้ดูแล บททดสอบของคนนี่ยังไม่จบนะข้ามกันก่อน โอ้โหสวัสดีอุสตะซูมิเละ โอเคครับจัด unit สักหน่อยเปลี่ยนหัวหน้าทีมกันบ้างดีกว่ามาตกลงเลยโอเค มา battle กันหน่อยสาวตาแดงแหม่เป็นโรคซะด้วย <laughs> แมงหวี่เข้าตาเหรอจ๊ะนี่โอ้โห โคตรน่ารักคนนี้ได้เวลาการโจมตีโอ้โหรู้สึกฝ่ายนู้นจะมีโคนี่ด้วยนะ Sister Group A สาวน้อยนักกีฬา ตบหน้าผู้หญิงกันเลย <laughs> เอาละครับช็อกโกแลตกับความเซ็กซี่ ตบเข้าไปผัวตายอีกแล้วครับผมทำไมสบายจังวะโอเคเฮ้อลืมตัวเผลอใช้โฮโลคอมเรียกสมาชิกนานะสตูดิโอออกมาร้องเพลงด้วยกันจนได้ซูมิเละจังอารมณ์ไม่ดีหรือเปล่านะ ได้เหงื่อดีจริงๆเลยซูมิเละก็ยังชั่วถ้าทางจะอารมณ์ยังดีอยู่สำหรับใครที่สนใจเนื้อเรื่องนะครับก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์เลยนั่นเองครับผมหรือว่าจะลองโหลดแล้วก็มาเล่นเนื้อเรื่องกันก็ได้นะครับโอเคครับช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นการเปิดกาชาปองนั่นเองแหมเป็นช่วงเวลาที่ชื่นชอบมากครับผม เรามาลุ้นกันดีกว่านะว่าเราจะสามารถเปิดการ์ดได้ตัวละครที่หายากแค่ไหนกัน ไหนดูสิโอ้โหอันนี้หมุนฟรี หมุนฟรีก็เอาก่อนเลยครับผม เป็นการลองเชิงปรืดมีอุ้ยโอ้ยการระดับ G <laughs> โคตรน่ารัก ได้รับฟูตากาวะมิมิเดทขับรถเล่นโอ้โห สุดยอดเลยขับให้เรานั่งด้วยนะ โอเคครับช่วงนี้ก็มีกิจกรรมที่ทำให้การหมุนกาชาปองเรานี่คุ้มค่าจริงๆนะครับเมื่อเราเปิดการ์ด11 ครั้งรับไปเลย7 point แล้วก็นี่ครับได้ตั๋วอะไรก็ไม่รู้ครับผมเราหมุนแบบว่า11 ครั้งดีกว่านะเพราะว่าการันตีการระดับ G 1 ใบนั่นเองมาถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยเลยครับ มาลุ้นกันเถอะโอ้โหการเปิดการ์ดนี่เป็นอะไรที่ลุ้นมาก ชืบใบแรก <laughs> เฮ้ยระดับ G โอ้โห น่ารัก แม่ คนนี้มีแล้วไม่เอา โอ้โหแต่ว่าการ์ดเมื่อกี้สุดยอดครับผม <laughs> สามใบเดิมโอ้ย การระดับ S แหม่ดูสีก็รู้ โอ้โหเอาระดับ G สีทองเยอะๆเฮ้ยคนนี้แจมอยู่ โอ้ยคนนี้เรียบร้อยจังเลย <laughs> เอาละคนนี้เปรี้ยวหวานเฮ้ยระดับ G โอ้ยสุดยอดคนนี้แหละดูเหมือนว่าเราจะได้รับเคียวโกะช็อกโกแลตตามมารยาท <laughs> ชื่อการ์ดตลกจังวะนี่โอเคครับโอ้ยได้ตังค์ 50,000 ได้รับ10 7 point ขอบพระคุณมากครับผมเรามาทำการหมุนกันอีกสักรอบดีกว่าครับผม การระดับ G ของเรานี่ยังสะใจไม่พอ ต้องได้เพิ่มมาอีก3ใบดูกันเลยครับผม เอาละใบแรกก็มา S นะครับ <laughs> ไม่เอาคนนี้ไม่น่ารักพอบอกไม่น่ารักเฮ้ย มาอีกแล้วหูยนมโตจังเลย <laughs> เฮ้ยทำไมอย่าหืนอย่าหืนมาก คนนี้เก้ๆกังๆ ปรึบออกมาโอ้ยหน้าใกล้มากโอ้ยสาวน้อยขอโทษอาชืบ สาวน้อยใส่แว่น โจ้ออกมาสาวน้อยเรียบร้อยอีกแล้ว โจ้ออกมา อีหน้าเด็กเฮ้ย โอ้โห <laughs> เฮ้ยมันได้การ์ดอย่างนี้2ใบอย่างนี้เอาไปพัฒนาได้หรือเปล่านะได้รับอาซามิมิวาโกะล่าใบไม้แดงโอ้โห สุดแจ่มเลยจริงๆ โอ้โหเมื่อเราทำการเปิดอีกรอบหนึ่งก็ได้รับของรางวัลไปเรื่อยๆนะคราวนี้เป็น friend point 5,000 point แหมเปิดอีก2ทีนี่ก็โอ้ยได้อีก2ชิ้นเลยนั่นเองโอเคครับมาทำการฝึกพิเศษกันดีกว่าเป็นการผสมการ์ดแบบเดียวกันนะเพื่อพัฒนาเป็นการ์ดใบใหม่นั่นเอง เมื่อกี้ดูเหมือนว่าเราจะได้การ์ดที่แบบว่าโหดๆมานะครับนี่เลยครับได้ซ้ำมา2ใบ ใส่เข้าไปสิ แล้วก็ใส่เข้าไปอีกทีนึง คุโมมากิโมนากะช้อปปิ้งครับผม แหม แค่ตรงนี้ก็น่ารักแล้วนะ โอ้โห จะน่ารักเพิ่มขึ้นแค่ไหน มาดูกันเลย ฝึกพิเศษสำเร็จ นี่ complete <laughs> โอเค special เปลี่ยนร่าง โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันน่ากลัวจังวะ นอนเน่าอยู่เฉยๆ มันน่าเบื่อ ถึงได้ comeback จากหลุมมาเป็นซอมบี้ <laughs> คุโมมากิโมนากะซอมบี้ครับผมโอ้ยเป็นการระดับ GS แล้วนั่นเอง ความโหดร้ายที่แฝงไปด้วยความน่ารัก <laughs> การผสมการ์ดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่าทำให้เกมนี้มีสีสันมากขึ้นนะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็เป็นโหมดที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบนะครับ นั่นก็คือการเล่นดนตรี Live Stage นั่นเอง โอ้โห รู้สึกว่าจะมีเพลงใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเพียบเลยนะครับผม เพลงอะไรเอ่ย Cover Cover ครับผม เป็นเพลงที่น่ารักสดใสนะครับ <laughs> เอา unit ไหนดีเอ่ย เอานี้แหละ ชื่อยุกิโกนะครับ พร้อมหรือยังครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยครับ
ちゃっちゃとやって帰るよ。
มาแล้วเป็นเพลงที่จะตื่นเต้นแค่ไหน มาดูกัน โอ้โห เริ่มมาก็เอาแล้วเหรอ เป็นเพลงช้าครับผม ฟังกันแบบชิวๆ รู้สึกเริ่มไม่ช้าครับผม <laughs> ปั๊บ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 มาปึ๊บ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 ปั๊บ
はいはい、行きますよ。
เดี๋ยว ลืมถอดปุ่ม ปุ่มมันเสียงดังเกินไป โอ้ย มา โอเคครับผม แน่
歌うのは嫌 なんだけど
Never s วาซือ <laughs> ฟังไอ้คนนี้ร้องเพลงแหละ
仕方ないですね。
อย่าฟังผมร้องเลย ผมร้องน่าเกลียด ยูกูโอ้โห ที่ชื่อ มา ตรงนี้เป็นจังหวะช้าๆนะครับ เอ้า โอ้โห ช้าอย่างพลาดเลยเว้ย Sister Time ครับผม เมื่อกด 100% หลายรอบก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ปั๊บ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ เพลงชิวๆมาก ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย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  จะเริ่มไม่ชิวแล้ว <laughs> โอ้โห
せっかく覚えたんだし、
จิกาจิกา ปึ๊บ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 
使ってみるかな。
นี่ มีจังหวะที่เป็นเอกลักษณ์ โอ้โห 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 โอ้ยอย่าเพิ่งมันมาซ้ายขวา อ้าย โอ้โห Sister Time หายไปอย่างพริบตา อ้าว จบอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห จบไม่สวยเลยอย่างนี้ <laughs> Finish เรียบร้อยครับผม โอ้โห อย่างไล่ระดับ S
まあ、モモカが本気出せばこんなもんです。
ถ้าโมโมกะเอาจริงขึ้นมาแล้วก็ผลก็เป็นแบบนี้แหละ นี่โมโมกะในชุดยูกาตะนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจเกมน่ารักน่ารักภาพสดใส แล้วก็มีดนตรีเพราะๆให้เลือกเล่นครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่จัดขึ้นแบบว่าแหมไม่สิ้นสุดเลยจริงๆครับผม ก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนั่นเองครับผม อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ